สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมอ้ำ FX ครับ วันนี้ก็จะมาแชร์คอนเทนต์เกี่ยวกับราคาของ Bitcoin นะครับ ที่เมื่อช่วงต้นปีเนี่ยราคาของ Bitcoin ได้พุ่งสูงขึ้นไปกว่า 2 ล้านบาทนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยราคาก็ได้ไหลสารวันเตี้ยลงมาเรื่อยๆ จนมีหลายครั้งที่ราคาต่ำกว่า 1 ล้านบาทนะครับ แล้วก็เมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมานะครับ ก็ปรากฏว่าราคาได้ rebound ขึ้นมากว่า 30% นะครับ เพราะว่าหลังจากที่ได้มีงานการประชุม B-Word นะครับ ที่มีไฮไลท์อยู่ที่คุณเคที่วูดอีลอน มัสก์แล้วก็คุณแจ็ค ดอร์ซี่นะครับ ได้มาพูดถึงราคาและแนวโน้มของ Bitcoin และตลาด cryptocurrency นะครับ หลังจากนั้นราคา Bitcoin เนี่ยก็ได้ตอบสนองนะครับ ด้วยการ rebound ขึ้นมากว่า 30% นะครับ ภายใน 3-4 วันที่ผ่านมานี้นะครับ ทีนี้เพื่อนๆ หลายๆ คนรวมถึงตัวผมด้วยเนี่ยก็น่าจะสงสัยว่า เอ้ย ราคาเนี่ยมันจะ rebound กลับขึ้นไปหรือว่าเปลี่ยนเป็นเทรนด์แนวโน้มขาขึ้นแล้ว หรือจะตกลงกลับลงมาอีกนะครับ ผมก็เลยได้ไปหาข้อมูลนะครับ แล้วก็รวบรวมความคิดเห็นของคนที่มีชื่อเสียง ทั้งในวงการการเงิน ทั้งในวงการคริปโต แล้วก็ยูทูบเบอร์ต่างๆนะครับ ว่าเขามีความคิดเห็นเกี่ยวกับราคาของ Bitcoin ยังไงกันบ้างนะครับ เริ่มต้นที่คนแรกนะครับ คุณแอนโทนีนะครับ เป็นยูทูบเบอร์ที่ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ cryptocurrency นะครับ ก็ได้ให้ความเห็นไว้ว่าราคาของ Bitcoin เนี่ยน่าจะไปแตะ 100,000 ดอลลาร์นะครับภายในปีนี้นะครับ ซึ่ง 100,000 ดอลลาร์ก็คือประมาณ 3 ล้านบาทขึ้นไปนะครับ ต่อมาคนที่2นะครับคือคุณแอนโทนีสกาลามูซี่นะครับ ซึ่งประวัติของคุณแอนโทนีท่านนี้นะครับก็ไม่ธรรมดานะครับ เพราะว่าแกเคยทำงานที่ Goldman Sachs นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้ลาออกจาก Goldman Sachs มา แล้วก็ตั้งกองทุนเองนะครับ ชื่อว่า Oscar Capital แล้วก็ Skybridge Capital นะครับ ซึ่งเป็นกองทุนขนาดใหญ่และมีชื่อเสียงมากนะครับ ก็ได้ให้ความเห็นจากการสัมภาษณ์ในช่อง YouTube นะครับว่าราคาของ Bitcoin เนี่ยมีโอกาสที่จะไปแตะ 400,000 ดอลลาร์นะครับ และในอนาคตมองไปไกลๆเนี่ยมีโอกาสที่จะแตะถึง 1 ล้านดอลลาร์นะครับ ไม่ธรรมดานะครับ คนต่อมานะครับก็คือคุณอเล็กซ์นะครับ ซึ่งคุณอเล็กซ์เนี่ยเป็นผู้ก่อตั้ง Celsius Network นะครับ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชัน DeFi ที่ทำเกี่ยวกับการกู้ยืม cryptocurrency นะครับ ก็ได้ให้ความเห็นว่าราคาของ Bitcoin เนี่ยน่าจะไปแตะ 160,000 ดอลลาร์นะครับ และคนสุดท้ายนะครับ คุณลอพอนะครับ ซึ่งประวัติของคุณลอพอเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะครับ เคยเป็นอดีตผู้บริหารของ Goldman Sachs นะครับ ก็ได้ให้สัมภาษณ์กับช่องยูทูบเบอร์ว่าเขามองว่าราคาของ Bitcoin เนี่ยมีศักยภาพและมีโอกาสในการเติบโตไปจนถึง 200,000 ดอลลาร์ภายในอีก 12 เดือนข้างหน้านะครับ และเมื่อปีที่แล้วนะครับ คุณลอพอก็ยังเคยได้ให้สัมภาษณ์ว่าเขามีความคิดเห็นว่าราคาของ Bitcoin เนี่ยสามารถที่จะไปแตะ 1 ล้านดอลลาร์นะครับ หรือว่า 31 ล้านบาทภายในปี 2025 นะครับ หรือว่าพูดง่ายๆว่าจะแตะ 1 ล้านดอลลาร์ใน cycle ถัดไปนะครับ ก็คือการ halving ของ Bitcoin ในครั้งถัดไปนั่นเองนะครับ ทีนี้หลังจากที่ผมได้หาข้อมูลว่าคนที่มีชื่อเสียงต่างๆเนี่ยเขาได้ให้เป้าหมายราคาไว้ที่เท่าไหร่กันบ้างนะครับ ผมก็ได้กลับมาใช้เครื่องมือทางเทคนิค แล้วก็ทำการบ้านเพื่อวิเคราะห์ราคาเองด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาลองแชร์วิธีคิดแล้วก็การใช้เครื่องมือต่างๆ และเป้าหมายราคาที่ผมวิเคราะห์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันด้วยนะครับ เครื่องมือที่ผมใช้นะครับก็จะเป็นเครื่องมือที่ชื่อว่า Bitcoin Log Curve นะครับ ซึ่งเพื่อนๆหลายๆคนที่เป็นคอ Bitcoin ก็น่าจะเคยใช้งานกันนะครับ มันจะมีทั้งเวอร์ชั่นที่ฟรีแล้วก็เวอร์ชันที่เสียตังค์นะครับ ซึ่งผมแน่นอนว่าจะใช้เวอร์ชันที่ฟรีนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยากจะใช้เครื่องมือตัวนี้ก็สามารถที่จะเข้าไปที่เว็บ TradingView แล้วก็คลิกที่ Indicator นะครับ แล้วก็ search หาเครื่องมือตัวนี้นะครับ ชื่อที่เห็นในหน้าจอนี้นะครับ ทีนี้ผมจะให้เพื่อนๆได้เห็นภาพใหญ่นะครับ ว่าเครื่องมือตัวนี้มัน มีวิธีการมองยังไงและวิธีการใช้งานยังไงนะครับ ถ้าเพื่อนๆมองภาพใหญ่แบบนี้นะครับ จะเห็นว่าทุกครั้งที่ราคา Bitcoin อยู่ในจุด peak จริงๆนะครับ ก็คือมันจะต้องอยู่ในโซนสีแดงของเครื่องมือ Bitcoin Log Curve ตัวนี้นะครับ มองย้อนกลับไปอีกนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าทุกครั้งที่มันถึงจุด peak จริงๆ ก่อนที่จะพักฐานนะครับ จะต้องอยู่ในโซนสีแดง นี่คือ ข้อสังเกตและการวิธีการใช้งานเครื่องมือตัวนี้นะครับ ซึ่งเพื่อนๆจะมองเห็นว่ารอบนี้ จุด peak ของเราที่บอกว่าเมื่อช่วงต้นปีเนี่ยทะลุขึ้นไปกว่า 2 ล้านบาทเนี่ยมันยังไม่อยู่ในโซนสีแดงนะครับ แล้วก็ย้อนกลับลงมา ทะลุโซนสีเหลืองลงมาและรับที่โซนสีเขียวนะครับ และกำลังย้อนกลับไปในโซนสีเหลืองอีกครั้งหนึ่ง แล้วผมอยากจะพาเพื่อนๆไปดูว่าในอดีตเนี่ยเคยมีเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น บ้างไหมนะครับ ที่ ราคาเข้าไปแกว่ง sideway อยู่ในโซนสีเขียว ทะลุโซนสีเหลือง มาประมาณ 1 ช่องนะครับ และกลับมาพักฐานที่โซนสีเขียว เพื่อนๆก็จะย้อนกลับไป ผมจะพาเพื่อนๆย้อนกลับไปนะครับ แล้วจะสังเกตเห็นว่ามันเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ แล้ว1ครั้งนะครับ ในช่วงปี 2013 นะครับ ผมจะขยายให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ ว่าราคาเนี่ย แกว่งตัว sideway อยู่ในโซนสีเขียวเนี่ยเป็นระยะเวลาค่อนข้างนานนะครับ เสร็จแล้วก็กระชากขึ้นทะลุโซนสีเหลืองขึ้นมาประมาณ 1 ช่อง พักตัวลงมาแตะ รับที่โซนสีเขียว แล้วก็ sideway แกว่งและ พักลงมา กลับที่โซนสีเขียวอีกครั้งนะครับ เสร็จแล้วก็เริ่ม sideway sideway และกระชากตัวขึ้นอย่างรุนแรงนะครับ การที่กระชากตัวขึ้นอย่างรุนแรงเนี่ยจะสังเกตเห็นว่า มันจะไป peak ที่สุดขอบของโซนสีแดงนะครับ จากราคากระชากจากราคา 100 ดอลลาร์นะครับ ขึ้นไป 1,000 ดอลลาร์ 10 เท่านะครับ และจุดสังเกตที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆสังเกตกันอีกจุดหนึ่งนะครับ นั่นก็คือเพื่อนๆสังเกตว่า ในปี 2013 นะครับที่มันไปถึงจุดพีคจริงๆคือช่วงเดือนเมษายนนะครับ และกลับมาพักฐานตรงนี้นะครับ ที่มาแตะโซนสีเขียวเนี่ย ช่วงเดือน กรกฎาคมนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็น ว่าลงมาพักที่ช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับ และเราจะกลับมาดูที่ณปัจจุบันอีกครั้งนะครับ นี่คือจุดพีคสุดๆของไซเคิลนี้นะครับ ที่ขึ้นไปยืนเหนือกว่า2ล้านบาท ช่วงเดือนเมษายนนะครับ และ กลับมาแตะโซนสีเขียว ช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับ และกำลังที่จะ ขึ้นมา อยู่ในโซนสีเหลืองนี้นะครับและผมคาดการณ์ว่ามันน่าจะ sideway นะครับถ้าเป็นตามในอดีตนะครับ ถ้ามันเป็นไปตามในอดีตนะครับเพราะว่า มุมมองของนัก technical เนี่ยมันก็คือการที่ เรียนรู้จากอดีตนะครับเพราะว่า technical ก็คือการที่เกิดขึ้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซ้ำๆนะครับทำให้เราสามารถที่จะ มองรูปแบบแล้วก็จับมันมาเป็นเครื่องมือทางเทคนิคนะครับ ถ้าเรากลับมามองในอดีตนะครับ เมื่อมันกลับลงมาทำจุดต่ำสุดที่เดือนกรกฎาคมนะครับมันจะ sideway up เรื่อยๆนะครับ sideway up และทิ้งทวนเพื่อสะบัดเมานะครับอีกครั้งหนึ่งช่วงเดือนตุลาคมก่อนที่จะกระชากขึ้นอย่างรุนแรงนะครับ และต้องไปจบ cycle ที่โซนสีแดง นี่เป็นมุมมองทางเทคนิคที่ผมวิเคราะห์นะครับ และถ้าหากดู cycle นี้ ถ้าให้ผมวิเคราะห์ทางเทคนิคด้วยเครื่องมือตัวนี้นะครับ ผมมองว่ามันจะ sideway up แบบนี้นะครับก็คืออาจจะมีการแกว่งตัวนะครับหลังจากนี้นะครับเป็น sideway up sideway up และ ถึงเดือน 10 น่าจะทิ้งลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนที่จะขึ้นไปแบบนี้นะครับ และถ้าหากราคานะครับจะ วิ่งขึ้นเป็นรูปแบบเดิมนะครับก็จะไปถึงจุดพีคสูงสุดช่วงปลายปีนี้นะครับหรือว่า ช่วงเดือน 12 นะครับช่วงเดือนปลายเดือน 11 หรือเดือน 12 ที่จะถึงนี้นะครับ ซึ่งจุดพีคนะครับมันจะต้องวิ่งขึ้นมาเส้น curve นี้นะครับถ้าเราวาดเส้น ขึ้นมาแบบนี้ เท่ากับว่าช่วงปลายปีเนี่ยมันน่าจะอยู่ที่แถวแถว 140,000 ดอลลาร์นะครับ ถ้าเป็นทางเทคนิคที่ผมมองนะครับคิดว่าปลายปีนี้ราคาน่าจะอยู่ที่แถวแถวกล่องนี้นะครับ ประมาณ 140,000 ดอลลาร์นะครับประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นเนื้อหาทั้งหมดที่เกี่ยวกับราคาของ Bitcoin ที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้นะครับ และเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง มองว่าราคา Bitcoin จะไปถึงเท่าไหร่ จะลงไปศูนย์ไหม หรือจะขึ้นไปล้านไหมนะครับ ก็คอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ และทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับ คลิปนี้ก็ไม่ได้เป็นการแนะนำการลงทุนแต่อย่างใดนะครับ เป็นเพียงการแชร์มุมมองจากประสบการณ์นะครับ แล้วก็รวบรวมข้อมูลจากบุคคลที่มีชื่อเสียงต่างๆ มาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ ขอบคุณที่รับฟังกันจนจบนะครับ และถ้าหากเพื่อนๆชอบก็กดไลค์ ใช่ก็กดแชร์ ที่แน่ๆอยากให้ช่วยกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการเงินการลงทุนทั้งสายขุดและสายเทรดนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ